รู้รักภาษาไทย สนองความห่วงใยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไม่มีใครอยากเป็นไม้ประดับ ไม้ประดับเป็นสำนวนเปรียบเทียบผู้ที่ไม่มีความสำคัญ ผู้ที่ไปเสริมบารมีผู้อื่น หรือไปประกอบฉากให้ผู้อื่นเด่นขึ้น ไม้หมายถึงต้นไม้ ไม้ประดับคือต้นไม้ที่ใช้ประดับตกแต่งสถานที่ทางเดิน หรือส่วนต่างๆของห้องให้ดูงดงาม แต่ตนเองไม่มีความสำคัญใดๆ เช่น งานนี้เราไปก็เป็นเพียงไม้ประดับ ไปก็ได้ ไม่ไปก็ได้ นอกจากนี้ไม้ประดับยังใช้หมายถึง สิ่งที่ใช้ประโยชน์โดยตรงไม่ได้ สิ่งที่มีไว้ดูเล่น เช่น ตุ๊กตุ่นตุ๊กตาพวกนี้ฉันไม่ได้ชอบมันหรอก ตั้งเป็นไม้ประดับไว้พอไม่ให้บ้านโล่งเกินไปเท่านั้น